โอ้โห สุดท้ายก็ไปไม่รอดนะครับ ล่าสุดสายการบินของประเทศลาว สั่งยุติเครื่องบินที่จะบินตรงไปที่กัมพูชาเป็นที่เรียบร้อย เนื่องจากว่าคนที่มาใช้บริการเนี่ยมันน้อยซะเหลือเกิน ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ้ามาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอก คนนี้คนเดิมซึ่งก็เป็นช่อง original นะครับสำหรับในคลิปนี้น้าก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวของคนในประเทศลาวรวมถึงคนกัมพูชานะครับ ซึ่งก็มีเอี่ยวๆกับคนเวียดนามอีกสักเล็กน้อย แล้วก็มีคนไทยเนี่ยเข้ามาเอี่ยวกับเรื่องนี้กับเขาเหมือนกันนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้ก็รบกวน ยกนิ้วขึ้นมา 1 นิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก สำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวที่ต้นเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ประเทศลาวนะครับ เนื่องจากว่าในก่อนหน้านี้สัก 3 เดือนที่ผ่านมา ทางประเทศลาวมีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะเปิดเที่ยวบินแบบทดลอง ที่จะเป็นสายการบินบินตรงตั้งแต่เวียงจันทร์ยาวไปจนถึงพนมเปญก็คือบินตรงจากลาวไปกัมพูชานั่นแหละ และถ้าหากมีคนใช้งานมากจนเพียงพอเนี่ยทางลาวแอร์ไลน์ก็จะพิจารณาในการเปิดเส้นทางการบินนี้อย่างเป็นทางการนะครับ เพียงแต่ทว่าสุดท้ายรู้สึกว่ายอดคนที่มาใช้บริการเนี่ยมันจะน้อยมากๆ และนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็เป็นระยะเวลา 3 เดือนพอดิบพอดี แล้วเมื่อวานที่ผ่านมานะครับทางสายการบินลาวก็ได้ออกมาประกาศยกเลิกไฟบินเส้นทางนี้ และจะทำการเปิดบริการในวันสุดท้ายในวันที่ 15 เดือน 6 ซึ่งก็คือวันนี้นี่แหละ แน่นอนเหตุผลที่เขาแจกแจงมาก็คือมันมีคนมาใช้บริการเดินทางไปกัมพูชาเนี่ยต่ำมากๆ แต่แล้วเที่ยวบินเนี่ยรู้สึกจะมีคนใช้บริการเพียงแค่หลักหน่วยเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็น่าจะหมายถึงไม่เกิน 10 คนนะ ทำให้ลาวแอร์ไลน์เนี่ยต้องแบกรับค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง และสุดท้ายก็รับภาระไม่ไหวนะครับ เป็นอันว่ายกเลิกเส้นทางนี้ไปจะดีกว่า อย่างไรก็ตามถ้าจะถามว่าแล้วในตอนนี้มีเที่ยวบินที่เดินทางจากลาวไปกัมพูชาหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่ายังมีอยู่นะครับ แต่จะเป็นสายการบินของทางเวียดนามนะ ก็คือเวียดนามแอร์ไลน์แล้วก็ทำการบินเพียงแค่วันละ 1 เที่ยวบินเท่านั้น และนี่ก็คือเนื้อหาสาระของคลิปนี้นะครับ ประเด็นก็คือหลังจากที่มันมีการเปิดเผยออกมาจากทางลาวแอร์ไลน์เนี่ย สื่อทั้ง 4 ประเทศเนี่ยก็ได้ทำข่าวนี้เอาไว้พร้อมๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก สื่อลาวเอง ซึ่งก็มีคนลาวเข้ามาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้ค่อนข้างจะเยอะ สื่อกัมพูชาก็ทำข่าวนี้เอาไว้เหมือนกัน แน่นอนคนกัมพูชาก็ถึงกับเซ็งกันไปตามๆกัน รวมถึงสื่อไทยกับสื่อเวียดนามก็ยังทำข่าวนี้เหมือนกัน เพราะผู้บริหารของสนามบินของกัมพูชาเนี่ยก็คือบริษัทในประเทศไทยนะครับ ก็เลยมีความเกี่ยวข้องกันกับข่าวนี้กับเขาด้วย อย่างไรก็ตามข่าวนี้ถือเป็นข่าวที่สร้างความชอกช้ำให้กับคนกัมพูชามากที่สุด เพราะเป็นประเทศที่เสียหายมากที่สุดเนื่องจาก การถูกลดเที่ยวบินจากประเทศลาวในครั้งนี้มันพิสูจน์ได้เลยว่าในตอนนี้กัมพูชาเป็นประเทศที่ไม่ค่อยจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปที่นั่น ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับข่าวในก่อนหน้านี้ที่ออกมาเปิดเผยว่าสนามบินนานาชาติเสียมเรียบเนี่ยเป็นสนามบินที่เงียบเชียบที่สุดในโซนอาเซียนนี่เลยนะครับซึ่งนาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมกัมพูชาเขาถึงต้องทำสนามบินที่มันใหญ่โตอะไรขนาดนั้นถ้าหากยังไม่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศมากเพียงพอเพราะว่าการทำสนามบินเนี่ยพวกเขาก็ต้องไปกู้เงินจากคนจีนมาทำนะ จริงๆเนี่ยแค่พอทำให้มันใช้งานได้มันก็น่าจะเพียงพอแล้วอันนี้คือทำซะใหญ่โตมโหฬารกันเลยทีเดียว และสุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นสนามบินที่เหมือนจะเกือบร้างไปนะครับ คือแต่ละวันเนี่ยมีเที่ยวบินลงจอดเพียงแค่ 7-8 เที่ยวเท่านั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตอนนี้ไม่ใช่ว่าการยุติการบินในครั้งนี้ของลาวแอร์ไลน์จะยุติไปตลอดเลยนะเขาบอกว่าถ้าหากในหลังจากนี้กัมพูชาได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติมากกว่านี้ก็อาจจะมีการเพิ่มเที่ยวบินเข้าไปใหม่นะครับเพราะในช่วงก่อนหน้านี้ในปี 1980 จนถึงปี 2000 เนี่ยทางลาวแอร์ไลน์ก็เคยมีเที่ยวบินตรงระหว่างเวียงจันทร์ไปกรุงพนมเปญแล้วครั้งหนึ่งซึ่งสุดท้ายก็โดนยุติการบินลงและเมื่อ 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยทางลาวก็ได้รับการติดต่อจากกัมพูชาว่า ขอให้เพิ่มเส้นทางบินตรงเข้าไปที่บ้านของพวกเขาหน่อยจะได้ไหม ซึ่งตอนนั้นลาวก็โอเคเดี๋ยวจะลองทดสอบบินดูให้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ขอทดสอบในระยะเวลา 3 เดือนถ้าได้ยอดผู้ใช้บริการตามเป้าหมายก็จะตกลงจะทำการบินกันแบบยาวๆแต่สุดท้ายก็อย่างที่ทราบกันคือทำเป้าไม่ได้แล้วก็ต้องเลิกลากันไปนะครับทีนี้เราลองมาส่องความคิดเห็นของคนลาวแล้วก็คนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบเรื่องนี้เนี่ยพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างแต่ว่าเดี๋ยวในช่วงแรกนะจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของคนลาวก่อนนะจ๊ะคอมเมนต์แรกเขาบอกว่ามันไม่คุ้มที่จะเสียค่าเครื่องบินนั่งตรงไปที่กัมพูชาเพราะในตอนนี้เราสามารถนั่งรถบัสได้ในราคาที่ถูกมากๆคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าราคามันแพงเกินไปบินระหว่างกัมพูชาไปลาวยังมีอีกหลายๆตัวเลือกที่ประหยัดได้มากกว่าเช่นการเดินทางเข้าไปที่ประเทศไทยและนั่งรถบัสต่อจากไทยไปที่อื่นการบินตรงระหว่างลาวไปกัมพูชาไม่ควรจะมีราคาเท่ากับสิงคโปร์เดินทางไปญี่ปุ่นหรือว่าออสเตรเลียคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากจะช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้านเหมือนกันแต่สายการบินลาวก็ไม่สามารถที่จะแบกรับภาระได้อยู่ฝ่ายเดียวคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตั๋วจากลาวแอร์ไลน์ถือว่าแพงมากๆถ้าอยากจะเดินทางไปกัมพูชานั่งรถบัสจากปากเซยังจะประหยัดกว่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันไม่คุ้มตั้งแต่คิดจะเปิดสายการบินนี้แล้วเพราะคนกัมพูชาไม่นิยมที่จะนั่งเครื่องบินพวกเขาชอบที่จะขับรถกันไปเองเสียมากกว่าราคามันถูกกว่าด้วยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่เวียดนามแอร์ไลน์เท่านั้นที่เปิดให้บริการบินตรงระหว่างลาวถึงกัมพูชานี่เป็นสิ่งที่กัมพูชาจำเป็นจะต้องพิจารณาตัวเองลาวแอร์ไลน์ช่วยพวกเขาอย่างเต็มที่แล้วแต่ก็ทำได้แค่นี้เพราะกัมพูชาต้องยอมรับว่าประเทศของพวกเขาไม่ได้เป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวมากนัก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้ประเทศลาวค่าเงินต่ำมากๆคงไม่มีใครไปเที่ยวอะไรตอนนี้หรอกเพราะอย่าลืมนะว่าที่พนมเปญใช้เงินดอลลาร์กับเงินบาทเป็นหลักซึ่งมันแพงมากๆและนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของคนลาวเขานะครับทีนี้เราลองมาความคิดเห็นในส่วนของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าปัจจัยหลักๆก็คือตั๋วราคาแพงมากๆมันแพงกว่าประเทศอื่นอีกนะ เราสองประเทศเนี่ยอยู่ชายแดนติดกันแท้ๆแต่ตั๋วเครื่องบินแพงกว่าที่จะบินไปประเทศไกลกว่านี้อีกดังนั้นจึงไม่แปลกที่จะถูกยุติสายการบินลงคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ต่างกันเลยประเทศที่จนมาเจอกับประเทศที่จนผลมันก็จะออกมาแบบนี้แหละกัมพูชาไม่มีเงินไปเที่ยวที่ลาวที่ลาวก็ไม่มีเงินไปเที่ยวกัมพูชาเหมือนกันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่แหละที่เขาบอกว่าลาวกับกัมพูชาเป็นพี่น้องกันจนกับจนเหมือนกันเดะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือข้อพิสูจน์เลยว่าทั้งสองประเทศอยู่ในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำสุดๆและทั้งสองประเทศก็ไม่สามารถช่วยเหลือกันเองได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่รู้จะพูดอะไรลาวพวกเขาก็ไม่ได้เต็มใจช่วยเราหรอกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตั๋วราคาโหดมากเวียดนามแอร์ไลน์พวกเขาขายหมดแทบจะทุก flight เนื่องจากพวกเขาเป็นเที่ยวบินที่ราคาถูกนั่งจากฮานอยมาเวียงจันทร์จากเวียงจันทร์ไปพนมเปญจากพนมเปญไปโฮจิมินห์ราคามันสมเหตุสมผล คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแล้วทำไมคนลาวจะต้องบินมาที่กัมพูชาด้วยล่ะพวกเขาจะมาเที่ยวอะไรที่นี่พวกเขาอยากจะมาดูวิวพระอาทิตย์ตกเหรอสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆที่ของลาวก็คล้ายๆกับที่กัมพูชานั่นแหละแล้วเหตุใดพวกเขาจะต้องบินมาเที่ยวที่นี่ หลักๆก็คอมเมนต์ของคนลาวแล้วก็คนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับเท่าที่นะอ่านคอมเมนต์ของทั้งคนลาวแล้วก็คนเขมรเนี่ยคอมเมนต์ของทางฝั่งลาวฟังดูมีเหตุและผลมากกว่านะครับส่วนคอมเมนต์ของคนเขมรเนี่ยฟังแล้วจะออกแนวงงๆเสียมากกว่านะแต่ก็ตั้งอยู่ในมาตรฐานเดียวกันนะครับคือเห็นเหมือนกันว่าค่าตั๋วเนี่ยมันค่อนข้างจะแพงเกินไปนะครับ ซึ่งนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้คำว่าแพงของพวกเขาเนี่ยมันอยู่ที่กี่สตางค์นะครับนะก็ลองหาข้อมูลดูจากหลายๆที่และ ก็ไม่มีระบุราคาตั๋วเอาไว้นะครับว่ามันอยู่ที่กี่บาทหรือว่ากี่เรียวหรือว่ากี่กีบยังไงถ้าใครที่มีความรู้ ทราบว่าราคาเนี่ยมันเท่าไหร่ยังไงก็คอมเมนต์บอกให้นาทราบด้วยกันละกันนะครับหลักๆในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปนี้ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบด้วยกันละกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยกันละกันสวัสดีและสวีดัสครับ